ต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็กลับมาอยู่กับช่อง Gaming Mobile Channel นะครับและเกม Call of Duty Mobile นะครับกันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่ทาง Call of Duty เนี่ยได้ทำการเปิดมาเมื่อเช้านี้นี่เองนะครับซึ่งกิจกรรมตัวนี้จะมีชื่อว่าอะไรนะครับและมีวิธีการทำให้ผ่านยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับอ่าอย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆแตะไว้ที่คำว่ากิจกรรมครับนะครับ เราจะเข้ามาตรงหน้านี้นะครับ เป็นภารกิจ Challenger Pass นะครับ ให้เราแตะไปที่คำว่ากิจกรรมครับ จากนั้นนะครับเลือกหัวข้อนะครับ ปีนปีนผาวิบากนะครับ ปีนผาวิบากนะครับ ให้เรากดเข้าไปครับอ่าซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นตัวภายในกิจกรรมนะครับ ที่ผมจะมาอธิบาย และก็มาสอนเพื่อนๆเล่นกันในวันนี้นั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่เราจะมาดูกันก็คือว่า ระยะเวลาในการทำกิจกรรมนะครับ ระยะเวลาในการทำกิจกรรมนะครับ ปีนผาวิบากตัวนี้เนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อันนี้คือระยะเวลาในการทำกิจกรรมนะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้ระยะเวลาในการทำกิจกรรมแล้วนะครับ ส่วนต่อมาก็คือว่านะครับ ผมอยากจะแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆทำการแชร์กิจกรรมตัวนี้ออกไปนะครับ ให้เพื่อนๆทำการแชร์กิจกรรมตัวนี้ออกไปในครั้งแรกนะครับ เราจะได้รับ Energy สายฟ้าเลยเนี่ยสามอันหรือว่า สาม ชิ้นนั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการเริ่มต้นเกมนั่นเองนะครับ ให้เราทำการแชร์ออกไปนะครับ ผู้เล่นแต่ละคนนะครับ สามารถแชร์ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ต่อหนึ่งต่อหนึ่งกิจกรรมนะครับ เราสามารถแชร์ได้แค่ครั้งเดียว เพื่อรับสายฟ้า Energy เนี่ยเริ่มต้นเลยนะครับ สาม ชิ้นหรือว่า สาม อันนั่นเองอ่ะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า Energy นะครับสายฟ้าตรงนี้นะครับจะเป็นตัวสำคัญที่เป็นตัวหลักนะครับในการทำกิจกรรมของเราหรือว่าเป็นการเริ่มเกมนั่นเองนะครับ โดยที่กิจกรรมตัวนี้จะดำเนินได้นั้นนะครับ ก็ต้องมี Energy นะครับเพื่อทำกิจกรรมนั่นเองนะครับ แล้วถามว่า Energy ตรงนี้เราสามารถรับได้จากไหนครับ เราสามารถรับได้จากนะครับ การทำกิจกรรมเพิ่มเติมนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตทางด้านขวามือให้ดีครับ ตรงของรางวัลนะครับ เขาจะมีคำว่ารับเพิ่มอยู่นะครับ รับเพิ่มให้เราทำการกดเข้าไปครับ อ่าหน้านี้หน้านี้นะครับจะเป็นตัวกิจกรรมหรือว่าเป็นภารกิจประจำวันนะครับ ให้เราทำเพื่อเก็บ Energy หรือว่าสะสม Energy นั่นเองนะครับ ถามว่า Energy สายฟ้าตรงนี้นะครับ เราเอาไว้เริ่มเกมนั่นเองนะครับ Energy สายฟ้านะครับมีความสำคัญมากนะครับในการทำกิจกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับ หรือว่าน้องๆคนไหนนะครับ ที่ทำกิจกรรมตัวนี้มาทำภารกิจประจำวันให้สำเร็จนะครับ เพื่อรับ Energy สายฟ้า เพื่อนำไปเริ่มกิจกรรมนั่นเองนะครับ โดยที่ภารกิจประจำวันของเรานะครับ จะมีด้วยกันนะครับ ทั้งหมดนะครับแปดภารกิจด้วยกัน ซึ่งผู้เล่นแต่ละคนหรือว่าน้องๆ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่เล่นเล่นกิจกรรมตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำภารกิจนะครับ ได้สูงสุดนะครับแปดภารกิจต่อวันเลยทีเดียวนะครับ ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นนะครับ เช่น ล็อกอินนะครับ ล็อกอินรายวันหนึ่งครั้งนะครับ ชนะแมตช์จัดอันดับหนึ่งครั้งนะครับ ใช้ทักษะ Skill Predator นะครับสองครั้งในด่านของ multiplayer พวกนี้เป็นต้นนะครับ ให้เราทำภารกิจพวกนี้ให้สำเร็จครับ เพื่อรับ Energy สายฟ้า เพื่อนำไปเริ่มกิจกรรมนั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อเรามี Energy สายฟ้าครบแล้วนะครับ การเริ่มเกมหนึ่งครั้งนะครับ หรือว่าการเล่นเกมหนึ่งครั้งเนี่ย เราจำเป็นจะต้องมี Energy สายฟ้านะครับ ทั้งหมดนะครับสามอันต่อการเริ่มทำกิจกรรมนะครับหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับอ่ะเมื่อเราเก็บสะสมครบ Energy ได้ครบสามอันหรือสามชิ้นแล้ว ให้เราทำการกดเริ่มได้เลยครับอ่าพอเราทำการกดเริ่มปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นไอคอนมาว่า แตะไปที่พื้นที่เสียหายเพื่อซ่อมแซมมันอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ หรือว่า insert ให้ดูนั่นเองอ่าเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับอ่าจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นรูปนิ้วชี้คนนะครับ ให้เรากดตามนั่นเองนะครับ ขึ้นเป็นรูปนิ้วชี้แล้วให้เรากดตาม เพื่อซ่อมแซมผนังที่มันทรุดหรือว่ามันโทรมนั่นเองนะครับ ถ้าตัวละครของเราหรือว่าถ้าตัวละครของเรานะครับ ยังปีนขึ้นไปเรื่อยๆ ให้เรากดไปเรื่อยๆครับ จนกว่านะครับ หน้าจอของเราเนี่ยจะลอยต่ำลงมานะครับ จะลอยต่ำลงมาหรือว่าลงมาถึงพื้นเนี่ยนะครับ อันนั้นคือเราไม่สามารถซ่อมแซมมันได้แล้วนั่นเองนะครับ มันก็จะขึ้นว่าครั้งนี้เนี่ยเรากู้นะครับไม่สำเร็จนะครับนะครับ เรากู้ไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็ถือว่าการที่เราเริ่มกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยก็จบแล้วนะครับ ให้เราทำการเก็บสายฟ้าแล้วก็เริ่มแบบนี้ใหม่ทำวนไปเรื่อยๆทำวนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะได้รับของรางวัลครบทุกชิ้นนั่นเอง ทีนี้นะครับในส่วนต่อมาเรามาดูในส่วนของของรางวัลกันบ้างนะครับ ส่วนของของรางวัลเนี่ยนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับอย่างแรกเลยก็เป็นร่มชูชีพนะครับเป็นนะครับระเบิดมือนะครับแล้วก็เป็นปืนอีกสองกระบอกนะครับแล้วก็เป็นปืนอีกสองกระบอกแต่มันมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะเป็นปืนสองกระบอกนะครับแล้วก็เป็นระเบิดมือแล้วก็เป็นร่มชูชีพนะครับให้เราได้เก็บสะสมกันนั่นเองถามว่าไอของของรางวัลเนี่ยเราจะได้รับได้ยังไงครับอ่าเราจะได้รับได้ยังไงนะครับครั้งนี้เนี่ยการรับของรางวัลนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนของการที่เราไปซ่อมแซมผนังได้นะครับขึ้นอยู่กับนะครับหรือว่าทุกครั้งที่เราทำการเล่นเกมหนึ่งครั้งเนี่ยเราก็จะได้นับเป็นหนึ่งนั่นเองนะครับเราก็จะได้เราก็จะได้นับเป็นหนึ่งคะแนนนั่นเองนะครับโดยที่ของรางวัลแต่ละชิ้นนะครับจะมีจำนวนครั้งในการเล่นเกมเนี่ยบอกอยู่นะครับเช่นเราต้องการร่มชูชีพใช่ไหมเราต้องการร่มชูชีพหรือว่าพาราไกเดอร์นะครับให้เรานะครับเล่นเกมทั้งหมดสองครั้งและมีความพิเศษยิ่งกว่านั้นครับถ้าเราทำภารกิจนี้สำเร็จนี้สำเร็จนะครับเราจะได้รับ Challenger อี เอ็กซ์ พี นะครับนะครับเราจะได้รับ Challenger อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี นะครับอีกสิบอ่าก็โดยสรุปนะครับสำหรับกิจกรรมปีนผาวิบากนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปกิจกรรมนะครับปีนผาวิบากนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่ทาง Call of Duty ได้เปิดมานะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของช่อง Gaming Mobile Channel วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ